ครับสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับช่อง The LFC Fan Files ที่ว่าเราจะมาพูดถึงข่าวสารลิเวอร์พูลแบบจริงๆกัน คือแบบว่าเอาข่าวที่มีมูลมาพูดกัน คือเราจะไม่เอาข่าวแบบมั่วๆมาพูดนะ คือเราจะแบบพูดแบบความจริงเลย คือแบบเอาข่าวที่มันน่าเชื่อถือได้ โอเค ก็คือเริ่มจากข่าวดีข่าวแรกก่อนก็คือว่าดีลของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ตอนนี้ถ้าดูจากทิศทางข่าวก็คือว่าลิเวอร์พูลน่าจะไม่มีปัญหาแล้ว น่าจะเป็นนักเตะลิเวอร์พูลแล้ว แต่ว่าแล้วก็เดี๋ยวรอแค่เรื่องเวลาเท่านั้นว่าจะเปิดตัวตอนไหน เพราะว่าตอนนี้เรื่องสัญญาอะไรหรือว่าค่าตัวน่าจะตกลงกันได้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ จุดที่น่าเซอร์ไพรส์สำหรับดีลนี้ก็คือว่าตอนแรกคนคิดว่าจะราคาประมาณ 70 หรือ 60 ล้านปอนด์แต่ว่า ในค่าแต่ค่าตัวจริงอ่ะซึ่งเรายังไม่รู้ว่าเท่าไหร่ แต่ว่าทางฟาบริซิโอโรมาโนก็ออกมาบอกว่าค่าตัวจะต่ำกว่า 60 ล้านปอนด์คือแบบจะต่ำกว่า 60 ล้านปอนด์แล้วก็เห็นมีบางสื่อบอกว่าค่าตัวอาจจะประมาณ 45 ถึง 55 ล้านปอนด์คือมันมีโอกาสเป็นไปได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น 55 ล้าน 50 ล้าน หรือว่า 45 ล้าน แต่ว่ามัน ไม่ถึง 60 ล้านปอนด์ ซึ่งก็คือว่าค่าตัวต่ำกว่า 60 ล้านปอนด์ซึ่งเนี่ยเป็นข้อดีสำหรับทีมอย่างลิเวอร์พูลเพราะว่าที่เป็นข้อดีเลยก็คือว่า เราต้องคิดในแบบว่า FSG นะ คือถ้าต่ำกว่า 60 ล้านปอนด์เนี่ย สมมติว่า 50 ล้านปอนด์ใช่ไหม เราก็ถือว่าเราก็ เงินอีก 10 ล้านปอนด์เราก็สามารถเอาไปโปะซื้อตัว ในค่าตัวตัวอื่นที่เราอยากได้ ไม่ว่าจะเป็นมานูโคเน่โรมิโอลาเวีย เคฟรามตูราม หรืออะไรแบบเนี้ย ซึ่งโอเค ตอนนี้เรื่องของ Mac Allister เราไม่ต้องกังวลแล้วแหละคือ เราน่าจะได้มาในค่าตัวที่เรียกว่าคุ้มค่า เพราะว่าถ้าเกิดได้ในราคา 50 ล้านปอนด์จริงๆ เนี่ย ถือว่า คุ้มค่าสำหรับดีลนี้ โอเค แล้วก็มาพูดถึงก็คือว่าตอนนี้สมมุติว่า Mac Allister คนหนึ่งแล้วใช่ไหมเราต้องดูแผนการเสริมทัพของลิเวอร์พูลคือ กองกลาง3เซนเตอร์แบ็ก1ซึ่งไอ้ถ้ากองกลาง3เนี่ย Mac Allister คนหนึ่งแล้วใช่ไหมส่วนกองกลางอีก2คนเนี่ย คืออย่างที่บอกคือผมจะไม่พูดถึงอะไรที่แบบว่ามันไม่เป็นความจริง ฉะนั้นไอ้การที่ มีแบบการที่บอกว่า เอ้ย เราได้ลาเวีย เราได้โคเน่ เราได้ตูรามแล้วเนี่ย อย่างเรายังไม่ได้ใครทั้งสิ้น คือตอนนี้มันยังไม่มีอะไรแบบจริงๆจัง คือเราไม่รู้ว่ามีอะไรจริงๆจังไหมแต่ว่าที่มั่นใจก็คือว่า Mac Allister เนี่ยเรามั่นใจได้ แต่ว่าไอ้ตูรามโคเน่ลาเวียเนี่ยอย่าเพิ่งมั่นใจ คือตอนนี้ลิเวอร์พูล มีโอกาสจะซื้อใครเนี่ย คือเรายังไม่รู้เลย คือลิเวอร์พูลสนใจตูรามโคเน่แล้วก็ ลาเวียจริงๆ แต่ว่าการที่บอกว่าเราจะได้สมมุติว่าการที่เราจะออกมาบอกว่าเราได้โคเน่ตูรามแล้วก็ Mac Allister เป็นกลางสามเนี่ย มันยังเร็วเกินไป คือ Mac Allister เรามั่นใจได้ แต่ว่าคนที่เหลือเนี่ยผมคนที่เหลือผมไม่รู้ คือคนที่เหลือมันเป็นใครก็ได้หมด แบบวันพรุ่งนี้ลิเวอร์พูลสมมุติว่า อันพรุ่งนี้ลิเวอร์พูลโทรไปหานีสนีสบอก60 ล้านยูโรสำหรับตูรามลิเวอร์พูลวางสายตึ๊กลิเวอร์พูลกดวางสายปุ๊บไปเอาไรอันกาเวนเบิร์กจากบาเยิร์น จะเป็นไงคือแบบ มันไม่มีใครรู้จริงๆอะแต่ว่า ถ้าเกิดว่าดูจากชื่อก็กราเวนเบิร์กตูรามโคเน่ลาเวียน่าจะ2จาก4คนเนี้ยแต่ว่า คือเราก็ยังไม่รู้นะว่าจะออกมาเป็น2คนไหนแต่ว่า หรือว่าวันพรุ่งนี้ ตื่นมาปุ๊บลิเวอร์พูลไปเอากลาง เอาแบบไปเอากลางอีกคนไปเอากลางมาจากที่เราแบบยังไม่เคยได้ยินชื่อคือมันยังเร็วเกินไปที่เราจะบอกว่าลิเวอร์พูลจะได้โคเน่และตูรามแบบว่ามันยังเร็วเกินไปที่เราจะบอกว่ากลาง3คนเหมือน Mac Allister โคเน่ตูรามคือกลาง3คนเนี่ย Mac Allister คนหนึ่งชัวร์แต่อีก2คน ใจเย็นๆอีก2คนเพราะว่ามันยังไม่มีใครรู้ว่าลิเวอร์พูลจะเลือกคนไหนเลยตอนนี้แบบ คือมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดพรุ่งนี้ลิเวอร์พูลโทรไปหานีสนีสโกงค่าตัวปุ๊บลิเวอร์พูลวางสายไปเอากาเวนเบิร์กหรือว่าลิเวอร์พูลจะไปเอากาเวนเบิร์กบาเยิร์นไม่ขายปุ๊บลิเวอร์พูลไปเอาโคเน่คือ มันเป็นไปได้หมดเลยฉะนั้นเราอย่าเพิ่งด่วนสรุปแล้วกันแต่คือคิดในแง่ดีคือ Mac Allister คนหนึ่ง ส่วนอีก2คน ก็คือโคเน่ ถ้าไม่โคเน่ตูรามกราเวนเบิร์กลาเวียก็น่าจะ2จาก4คนนี้แล้วก็ เรื่องของค่าตัว คือตอนนี้ค่าตัวของตูรามน่าจะประมาณนีสน่าจะเรียกประมาณ 50-60 ล้านยูโรส่วนค่าตัวของโคเน่น่าจะประมาณ35 ล้าน ถึง45 ล้านยูโรส่วนกาเวนเบิร์กตอนนี้เรายังไม่รู้ค่าตัวกาเวนเบิร์กลาเวียก็ ยังไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า คือถ้าเกิดวัดจากเรื่องค่าตัวคือกราเวนเบิร์กอยากย้ายแต่บาเยิร์น ตอนนี้บาเยิร์นการเปลี่ยนบอร์ดบริหารทำให้เรายังไม่รู้ว่า บอร์ดบริหารเนี้ยจะคิดยังไงกับกราเวนเบิร์กว่าจะยอมปล่อยไหมหรือว่าจะเก็บไว้เพราะว่า คือต้องดูด้วยว่าการตัดสินใจร่วมกับบอร์ดบริหารบาเยิร์นกับโทมัสทูโคจะตัดสินใจยังไงให้กราเวนเบิร์ก แต่ว่าคือถ้าเกิดดูจากเรื่องค่าตัวที่ ถูก2จาก4คนนี้แบบค่าตัวที่ถูกก็คือว่าน่าจะเป็น กราเวนเบิร์กกับโคเน่ถ้าเกิดดูจากค่าตัวที่ถูกนะแต่ว่านั่นแหละคือเราไม่อยากให้ลิเวอร์พูลซื้อตัวเพราะว่าเพียงแค่ค่าตัวถูกใช่ไหมเราอยากให้ลิเวอร์พูลอ่ะ ซื้อตัวเพราะว่านักเตะมีคุณภาพมากพอใช่ไหมคือฉะนั้น การที่เกิดว่า ไปเอาแต่ของถูกมาบางที่ของถูกมันก็ดีแต่บางเราไม่ใช่ว่าจะซื้อของถูกแล้วมันจะดีตลอดเวลาฉะนั้นมันลิเวอร์พูลต้องคำนึงผมก็หวังว่าลิเวอร์พูลจะคงคำนึงถึงเรื่องอื่นไว้ซึ่งก็น่าจะคำนึงถึงเรื่องอื่นอยู่หรอกเพราะว่า ตอนนี้ก็ ต้องรอดูว่า เราจะได้คนไหน แต่ว่ามันเป็นไปได้หมดเลย ฉะนั้นเราจะยังไม่มาบอกว่ากลาง3คนจะเป็นคนนี้คนนี้คนนี้ คือกลาง3คนคือ Mac Allister คนหนึ่งแต่อีก2คนน่ะเขาเรียกว่าเป็น open season คือมันไม่มีใครรู้มันเป็น open season พรุ่งนี้ตื่นมาลิเวอร์พูลปุ๊บโทรไปหาใครก็ไม่รู้ไปเอาไปก็ได้มันไม่มีใครรู้อ่ะฉะนั้นโอเค Mac Allister คนหนึ่งส่วนผลกระทบเนี่ย เราจะมาพูดถึงมานูเอลอูกาเต้ซึ่งต้องบอกให้มานูเอลอูกาเต้เนี่ยเหมือนจะไปเชลซีใช่ไหมแต่นี้มันไม่เกี่ยวกับเรานะมานูเอลอูกาเต้มันเหมือนจะไปเชลซีแล้วก็เขาเหมือนจะไปเชลซีแล้วก็ จู่ๆก็ ปารีสก็มาปุ๊บแล้วก็ ให้ในค่าให้เรื่องสัญญาส่วนตัวน่าจะให้ในราคาที่สูงกว่า ให้ค่าเหนื่อยอะไรสูงกว่าที่เชลซีให้แล้วเชลซีก็เลยถอยหลังจากดีลมานูเอลอูกาเต้แล้วอูกาเต้ก็เหมือนว่าจะไปปารีสแล้วถ้าดูจากสถานะตอนนี้ซึ่งมันมีผลกระทบกับเราเพราะว่าปารีสอะสนใจเคฟรามตูรามแล้วก็ ถือว่าเป็นผลดีกับเราเพราะว่าถ้าเกิดปารีสกำลังดำเนินการดีลอูกาเต้เนี่ยเขาการที่จะไปซื้อทั้งอูกาเต้แล้วก็ตูรามเนี่ยต้องรอดูก่อนเพราะว่า ตอนแรกที่ คือเขาก็สนใจตูรามแหละแต่ตอนนี้อูกาเต้คือ priority หลักๆฉะนั้นอย่างที่เคยผมที่บอกไปในคลิปก่อนลิเวอร์พูลเรื่องการดำเนินการเร็วที่สำคัญลิเวอร์พูลต้องตัดสินใจให้เร็วเพราะว่าลิเวอร์พูลจะยังไม่ไป bid ประมูลราคาแข่งกับทีมอื่นแน่นอนเราเห็นมาแล้วเมื่อเรอัลมาดริดมาลิเวอร์พูลถอยเมื่อแมนยูมาลิเวอร์พูลถอยฉะนั้นลิเวอร์พูลต้องตัดสินใจให้เร็วว่าจะเอาใครพอจะเอาใครปุ๊บตัดสินใจปุ๊บปิดดีลเรียบร้อยเพราะว่าถ้ามีทีมอื่นเข้ามาเกี่ยงเนี่ยสมมุติว่าปารีสเข้ามาเกี่ยงในดีลตูรามเนี่ยลิเวอร์พูลก็พร้อมถอยได้ทุกเมื่อเพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าลิเวอร์พูล FSG เราต้องเข้าใจว่า FSG พร้อมชูนิ้วกลางให้แฟนบอลได้ทุกเมื่อคือ รอ2ปีเพื่อเบลลิงแฮมจะจู่เดี๋ยวมาดิกมาปุ๊บ ลิเวอร์พูลถอยเมสันเมาส์คุยมาหลายเดือนคุยมาหลายเดือนมั่นใจมัน แมนยูมาลิเวอร์พูลถอยคือเราต้องเข้าใจ FSG พร้อมชูนิ้วกลางให้แฟนบอลได้ทุกเมื่อฉะนั้นเราอย่าเพิ่งดีใจเราอย่าเพิ่งกระโดดตีลังกาหลังจากแบบถ้าเราอย่าคิดว่าเราจะได้ทั้งโคเน่ตูราม Mac Allister ต้องรอดูก่อนมันมีอะไรอีกมันมีอะไรให้เราพลิกล็อกอีกหลายอย่างคือ แต่ว่าผมก็หวังว่าเราคงจะได้ ตูรามโคเน่แล้วก็ Mac Allister แหละแต่ว่าเราต้องรอดูก่อนแต่ว่าตอนนี้ที่เรามั่นใจได้ก็คือว่า Mac Allister เรามั่นใจได้ ส่วนเรื่องของกองหลังก็คือว่า มิกกี้อะไรของวูฟเวิร์ใช่ไหมซึ่ง อันเนี้ยบางสื่อก็บอกว่าลิเวอร์พูลสนใจจริงบางสื่อก็ยังไม่ได้มีการพูดถึงมิกกี้ของวูฟเวิร์เยอะแต่ว่าที่เราไอกองหลังอ่ะก็คือว่าอยากให้จับตาดูชื่อของกอนซาโลอินาซิโอแล้วก็อาเมลเบลาคอชาของเซาท์แฮมป์ตันไว้สองคนเนี้ยอันนี้คือลิเวอร์พูลสนใจจริงมิกกี้ของวูฟเวิร์ลิเวอร์พูลก็น่าจะสนใจจริงแต่ว่าไอ้จูเลียนทิมเบอร์เนี่ยเหมือนว่าตอนนี้ความสนใจจะเริ่มเพลาลงแล้วเพราะว่าลิเวอร์พูลไม่น่าจะสู้กับราคาที่อาแจกตั้งได้ก็คือว่ากองหลังก็ ถ้าไม่อินาซิโอเบลาคอชาก็น่า ต้องดูมิกกี้ว่าต้องเป็นข่าวแบบ ว่าจะเอาจริงๆไหมแต่ว่ามันก็เหมือนที่กองกลางนั่นแหละ คือมันเป็น open season น่ะมันไม่มีใครรู้ ลิเวอร์พูลพรุ่งนี้อาจจะแบบโทรไปหาสปอร์ติ้งอินาซิโอลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลยังไม่จ่ายหันแล้วก็ถอยหลังไปเอาดีลแบบอาร์เมลเบลาคอปชับฉะนั้นมันไม่มีใครรู้เลยจริงๆว่ามันเป็น open season ของกองกลางกับกองหลัง แต่ว่าถ้าจะให้ มั่นใจได้เนี่ยก็คือว่า Mac Allister เนี่ยถือว่าเป็นข้อดีและได้มาในราคาที่ถูกกว่า ถูกแบบถูกกว่าที่เราคิดไว้แล้วกัน ก็คือต่ำกว่า 60 ล้านปอนด์น่ะฉะนั้นถือว่า หวังว่าเงินตรงเนี้ยจะเอาไปโปะดีลอื่นๆได้ แล้วก็ นี่แหละ วันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีเรื่องอะไรมาอัปเดตกันเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตกันในวันต่อๆไป ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจให้ผมทำต่อไปครับ ขอบคุณครับ